สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่สำหรับใช้งานโซล่าเซลล์นะครับแบบ NMC นะขนาดเล็กแต่พลังเหลือเฟือเลยมาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับสำหรับตัว แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สำรองสำหรับงานโซล่าเซลล์นะครับ ก็ นี่นะครับกล่องนะครับมีขนาด นะครับสูงเนี่ย20เซนติเมตรนะครับกว้างนี่36เซนติเมตรแล้วก็ยาวไปนี่นะครับ46เซนติเมตรนะครับอุปกรณ์ที่ให้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องขั้วนะครับมีมาให้เลยนะครับตัวหน้าจอกระตุ้นนะครับมีหน้าจอกระตุ้นให้ด้วยนะครับแล้วก็มีนะครับตัวหน้าจอแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ ในหน้าจอกระตุ้นนะครับโชว์อยู่ที่ 86% นะครับแล้วก็ มีตัวโวลต์อยู่ที่ 56.2 นะครับ 56.2 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับในหน้าจอตัวนี้นะครับแสดงถึงสถานะนะครับอยู่ที่ 83% แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ 42 องศานะครับ 83% กับ 55.4 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันนะครับว่ามันเป็น แบตเตอรี่ยังไงประกอบไว้ยังไงนะครับนะครับ หลังจากถอดน็อตหมดแล้วนะครับน็อตเยอะมากนะครับแน่นหนาทีเดียวเราก็มาถอดดูกันนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับข้างในระวังนะครับถ้าใครจะมาแกะดูค่อยๆถอดนะครับมีสายของตัว หน้าจอ display อยู่นะครับ นะครับข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ดูกันนะครับเป็นแบตเตอรี่ NMC N ย่อมาจากนิกเกิลนะครับ แล้วก็ M ย่อมาจากแมงกานีส C ย่อมาจากโคบอลต์นะครับ เป็นโคบอลต์ออกไซด์นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้แบตเตอรี่ก็มีขนาดเล็กลงเล็กลงนะครับ ก็ เป็นทันสมัยมากขึ้นนะครับสมัยก่อนเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต นะครับก็จะมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับตอนนี้เป็นแบตเตอรี่ NMC ก็มีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็จุไฟได้มากขึ้นด้วยนะครับวิธีการประกอบนะครับก็ดูเห็นได้ชัดเจนนะครับแน่นหนานะ ล็อกไม่ให้ขยับนะครับมีการ เชื่อมนะครับ ชุดของการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ต่อเซลล์นี่แน่นหนาแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญนี่นะครับนี่ นะครับเขาเรียกว่า Smart BMS นะครับเป็นส่วนของการ นะครับควบคุมการชาร์จนะครับการ balance เซลล์นะครับเป็นของ JK นะจี้กงนะครับ ก็ขนาด 100 แอมป์ Active Balance ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ JK นะครับ JK Smart BMS เนี่ยเราสามารถดูข้อมูลได้จาก แอปพลิเคชันเลยนะครับจากแอปพลิเคชันในมือถือเลยต่อเข้าระบบของ ในส่วนของบลูทูธนะครับอยู่ใกล้จับบลูทูธได้สามารถดูได้เลยการทำงานการตั้งค่าต่างๆนะครับสายไฟเรียงเรียบร้อยมากนะครับเรียงเรียบร้อยมากนะครับ
เป็นไงครับง่ายๆกับการรีวิวนะครับผมได้แกะกล่องให้ดูแล้วแล้วก็ดูการทำงาน ของฝีมือช่างนะครับทีมที่ประกอบนะครับ ก็สวยงามมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยเพราะผมใช้งานจริงนะครับซื้อมาจาก Shopee Lazada นะครับ ก็เรา สามารถติดต่อได้นะครับที่ร้านของ Chumphon Solar นะครับแล้วก็เราสามารถ add ไลน์เข้าไปได้นะครับคุยกับทีมงานนะครับโดยเฉพาะทางพี่สมควรนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ติดตั้งตัวนี้มาตอบคำถามดีมากนะครับถ้ามีปัญหาอะไรนี่ไลน์ไปหาแกนะครับวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับสอนเปิดหน้าจอคุยกันได้รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างครับบริการดีสุดยอดนะครับแล้วก็ของสินค้าส่งไวมากนะครับ NMC 120 Amp Hour นะครับเป็นแบตเตอรี่สำรอง 48 โวลต์นะครับถ้าใครสนใจลองหาซื้อกันนะครับมาใช้นะครับก็ทำให้บ้านเราสามารถอยู่ได้ทั้งคืนได้เลยนะครับไฟนี่ออกมาอยู่ที่ 6.1 ประมาณ 6.1 กิโลวัตต์เลยนะครับสำหรับการสำรองชุดนี้นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็การทำงานสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็แนะนำกันนะครับสำหรับร้านนี้นะครับร้าน Chumphon Solar นะครับ Chumphon Solar นะครับแล้วก็ติดต่อพี่สมควรได้นะครับหรือใครจะติดต่อนะครับผ่านมาทาง ที่ช่องผมก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางในการติดต่อให้นะครับหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อได้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับกับการรีวิวง่ายๆใช้งานจริงของใช้งานได้นะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี ครับ